คณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการมอบความสุขให้กับประชาชนคนไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ โดยที่ให้ทุกกระทรวงจัดชุดมอบของขวัญให้กับประชาชนด้วย ที่ประชุมได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยประสานทุกหน่วยงานเร่งช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เกิดอุทกภัย พร้อมเข้มงวดไม่ให้เกิดการฉวยโอกาสซ้ำเติมผู้ประสบอุทกภัย รวมถึงขอให้ระมัดระวังเรื่องของอัคคีภัย ทั้งในห้างสรรพสินค้า สถานที่ราชการ สถานที่ท่องเที่ยวเพื่อให้ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวเลี้ยงฉลองปีใหม่นั้นเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของประชาชนคนไทยอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังเห็นชอบโครงการมอบความสุขเพื่อคนไทยสัญจรปีใหม่ปลอดภัยทุกคนที่จะเริ่มตั้งแต่ 26 ธันวาคมนี้ไปถึง 5 มกราคมปีหน้า เพื่อเพิ่มบริการประชาชนสัญจรและใช้รถใช้ถนนให้ได้รับความสะดวกปลอดภัย รวมถึงให้กระทรวงต่างๆจัดชุดของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในรูปแบบต่างๆหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายจัดสรรที่ดินจำหน่ายสินค้าราคาถูกจัดทีมแพทย์เคลื่อนที่เป็นต้น